หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทจาก Shopee นะครับ ราคาเป็นตัวเลขลิงก์ใต้คลิปมีให้อ่านกดซื้อกันเองได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงกุญแจแล้วก็กึ่งๆเป็น Multi Tool นะทำอะไรได้บ้างมาดูกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เจ้าของคือ มิสเตอร์ Ash นะครับ Doohickey นะครับ Doohickey ก็เป็นชื่อ Product เนาะ Key Tool นะครับ ตัวนี้จะมีไม้บรรทัด มีประแจขันนะครับ หลายขนาด pry bar ตัวแงะงัด รวมถึงจะเป็น screwdriver หัวใหญ่นะครับ ที่ตัดกล่อง ที่เปิดขวดแล้ว carabiner นะครับ ให้มา นี่นะ เปิดขวดได้ ตัดกล่องได้ แล้วก็ขันไขได้นะครับผม ตัวแพ็คก็จะเป็นยาง ไม่ใช่ยางสิ เป็นพลาสติกสายรัดแบบนี้นะครับ ติดตั้งมา ผมต้องตัดออกนะ เพื่อรีวิวนะครับผม สายแพ็คก็รัดมา โอเค เอาตัวอุปกรณ์ออกมานะครับ ก็เป็นพวงกุญแจขนาดเล็กแหละนะ แล้วผมเคยรีวิว Nite Ize ไปแล้วนะครับ ตัวก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้าง น้ำหนัก สิบสอง กรัมนะครับ เป็นโลหะทำสีสีดำมานะครับ จะมีขนาดเล็กๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าลองวัดขนาดดู ผมว่าน่าจะประมาณ สอง นิ้วนิดๆนะครับ ประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ประมาณ หก เซนครึ่ง โดยประมาณน้ำหนักแค่นี้เองนะครับ ฝั่งที่เป็นตัวเลขนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ฝั่งด้วยกันนะ ด้านแรกนะครับ ด้านบนตรงนี้จะมีหน่วย ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ ก็คือเป็นหน่วย Imperial หน่วยนิ้วนะครับ อยู่ตรงนี้ มีขีด mark บอกครึ่งนิ้วอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงจะเป็น Metric นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็คือเป็นหน่วยมม จนถึง สี่สิบ มม ตรงนี้นะครับ อ่า patented ก็คือจดสิทธิบัตรแล้วในจีนนะครับ ประเทศจีนก็เป็น Nite Ize จริงๆ มันเป็นแบรนด์เหมือนของญี่ปุ่นหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะ เพราะว่าหลายๆคนที่พกพาอะไรในเมืองเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวของอุปกรณ์ของบางอย่างมันก็จำเป็นนะครับ หัวตรงนี้เป็น flat head screwdriver นะครับ ใช้ขันไขหลังไฟฉายหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่ต้องการจะเปิดแบตเตอรี่อะไรเงี้ย หรือว่าใช้งัดกระป๋องสีอะไรเงี้ยได้นะ เป็นหัวแบน ด้านนี้เขาบอกเป็นที่เปิดแพ็คนะครับ ซึ่งไม่คมนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบหัวแบนๆแต่เฉียงออกอีกทีหนึ่ง ถ้าลองขยายภาพดูจะเห็นเลยนะครับว่าหัวมันไม่ได้แบนเท่ากับตรงนี้นะ มันจะเฉียงนิดนึง คือใช้กรีดพวกกล่องแพ็กเกจนะครับ รวมถึงสกอตเทปแต่ไม่ได้เป็นมีดนะ ไม่คม ส่วนด้านล่างตรงนี้เป็นที่เปิดขวดนะครับ งัดเปิดฝาขวดได้ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นประแจนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ไซส์ คือ หนึ่งส่วนสี่ นิ้ว ห้าส่วนสิบหก นิ้ว แล้วก็ สามส่วนแปด นิ้วตรงนี้นะครับ ถอยมาใช้ขันสกรูหกเหลี่ยมนะครับ carabiner คือใช้เกี่ยวกับหูเข็มขัด หรือว่าจะห้อยพวงกุญแจด้วยการเอากุญแจใส่เข้าไปในนี้นะครับ เราห้อยมาตรงนี้ แล้วก็เอานี้เกี่ยวกับหูเข็มขัดหรือว่ากุญแจนะครับ ได้เพิ่มเติมด้วย อย่างเช่นถ้าเรามี แบบนี้นะครับ ก็เกี่ยวเข้าไปลักษณะเนี้ยห้อยห้อยด้วยกันนะครับ ห้อยคอก็ได้ห้อยอะไรก็ได้ สรุปก็คือมีที่เปิดขวด มีไขควง มีประแจขัน มี carabiner และมีไม้บรรทัดนะครับ เล็กๆ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ Nite Ize จิ๋วจิ๋วจิ๋วแบบนี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.